ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ โหลด mod Retrofit นะครับ แล้วก็ใช้ mod ที่ผม edit ขึ้นเองเล็กน้อยนะครับ ให้ unit มันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จนเต็ม limit ของเกมนะครับ ครับ เราเริ่มแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับ ในด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ก็คือลิงก์ของ ตัว mod Retrofit นะครับ เราก็คลิกเข้ามาจะมาหน้านี้เลยนะครับ เราดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลด สำหรับใครที่ดาวน์โหลดแล้วมันไม่ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Mirror นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ ก็ มันก็จะโหลดมานะครับ เราก็รอก่อนนะครับ รอมันโหลดเสร็จนะครับ mod Retrofit นะครับ จะเป็น mod ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ในตัวของตัวเกมหลักไปมากมายเลยนะครับ จะเป็น mod ที่ซ่อมเสริมเติมแต่งให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้น เนาะให้ทุกอย่างโอเคขึ้น ผมใช้ mod นี้ในการทำ unit ใหญ่ก็เพราะว่ามันจะได้ สะดวกนะครับ ในการที่จะเล่นเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับโหลดเต็มแล้วนะครับ เปิดเลยโฟลเดอร์นี้ นะครับ พอเขาดาวน์โหลดมาได้เราก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ติดตั้งเลยนะครับเลือก yes ไปเลยอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ พอดีผมดาวน์โหลดไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะ ผม install ไว้แล้ว ผมจะ install ทับไปให้ดูนะครับ ขึ้นมาแล้วก็คลิก next อะไรไม่รู้ล่ะ ผมอ่านไม่ออกหรอก next ไปเลย อันนี้คือ copy custom battle file copy save game เอามาเลยนะครับ ก๊อปมาให้หมด คือมันจะก๊อปจากเกมหลักมา ไม่ต้องใส่ใจครับ เล็กๆน้อยๆ กด next ไปเลยนะครับ ทีนี้ install นะครับเอาอันนี้เขาตั้งไว้เป็นอัตโนมัติให้เลยนะครับ ว่าสำหรับคนที่อยู่ใน Steam นะครับ คนที่เล่น Steam ก็จะ install ในโฟลเดอร์นี้เลยเนาะเรากด install เลยนะครับ ง่ายมาก ระหว่างนี้ก็รอนะครับ รอให้มัน install ให้เสร็จ ที่ผมจะอธิบายนะครับ เราก็ไปเปิดหน้าไฟล์เราไว้รอเลยเนาะโฟลเดอร์เกมเนาะอันนี้ผมทำ shortcut ไว้นะ นี่นะครับ PC OS Program Files 68 มาจนถึง Medieval Total War เลือก mod รอเลยนะครับนี่ Retrofit อันนี้นะครับโอ้ mod ผมเยอะ <laughs> Retrofit ใกล้จะเสร็จแล้ว สาเหตุที่มา mod ใน Retrofit นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเกมของท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูอยู่ โหลดจาก Steam มาใหม่เนี่ย ในโฟลเดอร์ของ Medieval 2 เนี่ยในโฟลเดอร์ Data เนี่ย มันจะยังไม่ได้แตกไฟล์ออกมาเห็นไหมครับ กด Data ปุ๊บนี่เราจะแก้ไข จะ mod มันไม่ได้นอกจากต้องแตกไฟล์มาก่อน ซึ่งมันจะค่อนข้าง advance เนาะใช้เวลานานด้วย ผมก็เลยใช้วิธีเอา mod Retrofit มา แล้วก็ที่มันจะเหมือนกับของจริงที่สุดนะครับ แล้วก็มาปรับตัว unit ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับ น่าจะเสร็จแล้ว View rich มีไฟล์ผมยังไม่ run เนาะผมยังไม่ run เพราะว่า มันเป็น Steam เนาะเดี๋ยวผมจะสอนวิธี run ให้ดูนะครับ วิธีเปิดมัน นะครับดู View readme หน่อยก็ได้ ขึ้นมาไหม โอ้โห คอมผมช้านิดนึง ขออภัยนะครับ ทั้งคอมภาพและเสียงก็อาจจะไม่ค่อยจะ ตรงใจเท่าไหร่ ถ้ามัน ไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เข้าไปดูนะหน้าตาของ โฟลเดอร์ mod นะครับนี่ mod นี้นะครับ retrofit นะครับ เปิดเข้าไปก็จะมีทุกอย่างเลยเหมือนกับ Medieval นะครับ โฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์ Data นี่ที่ผมจะบอกว่า เห็นไหมอันนี้มันจะไม่เหมือนกับ Medieval ก็คือมันจะมีแตกออกมาให้เราใช้ได้ นี่นะครับสองตัวนี้ des export des unit กับ des wall ที่ผมจะ mod ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์สมมุติเราโหลดลิงก์ที่ผม ลิงก์ mod unit ใหญ่ที่ผมทำไว้แล้วเนาะมันจะได้2ไฟล์นี้ นี่ก็คือ des wall กับ des unit นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็แค่ก๊อปมาวาง แต่ผมแนะนำว่าทำ backup ไว้ก่อนนะครับ เผื่อเวลาที่เราจะกลับมาเล่นขนาดเดิมนะครับ ก็จะได้ไม่ยาก แค่เปลี่ยนชื่อไฟล์มันนะครับ อันนี้ก็เป็น original อันนี้ก็เป็น original ทิ้งไว้ในนี้แหละครับ มันไม่หายไปไหน ไม่มีผลกับเกม นะครับ นี่อันนี้ก็คือ ไฟล์ ที่ แก้แล้วนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ แก้แล้ว มันจะเป็น text file นี่แหละ เราจะดูจากตรงนี้ เอาอันนี้ unit เรือ Scots Guard นะนี่อันนี้นะครับ เป็นประเภททหารราบ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้า 84 นี่คือ unit ใหญ่แล้ว เป็น ตัวนี้คือจำนวนทหารนะครับ ถ้ามันเอาตรงนี้ไปคูณ 2.5 ก็จะได้จำนวนทหารในเกมนะครับสำหรับกรณีที่เราตั้งในเกมไว้ว่าเป็นฮิวนะครับ ใน option เป็นฮิวเอาพูดเยอะ เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เอาก๊อปมานะครับ เอาสำหรับกำแพงนะครับ กำแพงคือ unit เราใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็ทำให้มันยิงเร็วขึ้นเวลาเราตีเมืองนะครับ ก็เวลาบุกแล้วก็ป้องกันมันก็จะสมจริงขึ้นนิดนึงนะครับ Copy มาเลย แล้วก็เพสลงตรงนี้ โอเคได้แล้วนะครับเสร็จนะครับต่อไปผมจะเล่นให้ดูนะครับโอ้ลิสต์มีเพิ่งขึ้นเนาะปิดไปเลย ผมจะเล่นให้ดูนะครับตอนแรกนะครับ mod เนี่ย สังเกตนะครับถ้าเราจะเล่น Medieval 2 นะครับอยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะมี อเมริกาบริทาเนียครูเสดติวตานิกเนาะ ผมจะวิธีการเล่น mod แบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับก็คือ เราเปลี่ยนชื่ออเมริกาของเราเนาะ เปลี่ยนเป็น2แล้วกันอเมริกา2ส่วน retrofit เราเปลี่ยนเป็นอเมริกา CAS แค่นี้อ๋อลืมโอ้ E หาย เดี๋ยวนะ คีย์บอร์ดผมเสีย <laughs> ตัว E กดไม่ลง นะครับ อเมริกานี่ต้องก๊อปมาวางโอ้โหชีวิตลำบากอะไรจะลำบากขนาดนี้ เสร็จแล้วนะครับเอาละ ถ้าผมไม่น่าแหกนะมันจะต้องเป็น mod retrofit เราก็เปิดตามปกติแล้วก็คลิกอเมริกานะครับแล้วกด play ลุ้นลุ้น ได้ไหม เป็นอเมริกาไหมหรือเป็น retrofit เรียบร้อยเนี่ยครับ retrofit mod กับ unit ใหญ่ไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คดูนะครับ สำหรับใครที่งงๆนะครับแชทมาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาเวลาว่างตอบให้นะครับสำหรับ mod อื่นๆนะครับก็ลงคล้ายๆกันนะครับ ใช้วิธีนี้แหละครับง่ายดีนะครับอีกวิธีหนึ่งมันจะ advance หน่อยก็คือเราจะใช้โค้ดซึ่งมันก็ดีนะถ้าทำเป็นเดี๋ยวผมสอนแล้วกันรอบหน้าเนาะรอบนี้เอาวิธีง่ายๆไปก่อน มาแล้วนะครับ สำหรับ Retrofit นะเช็คดูเข้าไปเลย Single Player ได้ Option ก่อน Option เนาะ Game Setting โอเค Huge ใหญ่ที่สุดไปเลย Grand Campaign เอาทีมอะไรดีอ้าวผมชอบไบเซนไทน์นะไบเซนไทน์เหมือนที่ ผมเคย ทำอยู่นะตอนนี้เพิ่งตอนแรกนะครับ <laughs> ทดลองดูสิ unit ใหญ่ไหม ลุ้นลุ้น ไม่ crash เนาะ โอ้โห เนียน run smooth เอาละ
Orders?
น่านมาแล้วนะครับนี่ทหารราบไบแซนไทน์250 ผม mod ไว้เองนะ อันนี้คือตัว mod retrofit จริงๆ จะไม่ได้ unit ใหญ่ขนาดนี้ก็จะ unit ปกติตามเกม อันนี้ผมแกะออกมา mod เพิ่มนะครับ อยากเล่นสนุกสนุกเนาะ เอาละลอง test battle ดูสักอัน บุกไปตีเมืองไหนดี อ้าว ตีเมืองนี่แหละ
March! We can march no further.
ไปแป๊บเดียว
Yes, Lord. A good day's marching.
ลองดูนะว่ามันจะใหญ่ไหม
Command me. Yes, marching.
ใหญ่แน่
Who do I face?
หมดแล้วตีไม่ได้
No, I...
โอ้โห
Command me. We shall send them to hell or worse.
นะครับ โอ้โห นี่ของเติร์กนะครับของเติร์กก็เยอะนะครับสังเกตนะครับทหารม้าจะได้แค่120บวกลบ3นายเนาะเยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะว่า
March!
ในเกมนี่เขาจะนับคนกับม้านี่เป็นคนละอันคน1ม้า1ถ้าเกิดว่า121ก็คือ240แล้วเต็มแล้ว มากสุดในเกมได้ก็คือ250สำหรับม้าก็คือ120
No matter how they beg, let none escape!
แต่ที่จริง ก็มีแล้วนะครับมีคนเบรกแล้วนะสามารถเขาทำ
Attack!
mod มา ใช้ tool ที่จะช่วยให้มันเพิ่มได้มากกว่า250ซึ่งผม test แล้ว เดี๋ยวไว้เป็นวิดีโอหน้า ผมได้มากสุด300แต่ถ้าเกิน300นี่ เราจะลง battle ไม่ได้ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้านะครับอันนี้ดู อันง่ายๆไปก่อนนะครับ
Units, await my orders.
โอเคโหลด ได้ไม่มีปัญหา
The enemy are bringing in reinforcements.
เลย เห็นไหมเรียบร้อย
Units!
ไป ครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับก็ผมก็ มี request มาเนาะยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะเล่นเงียบๆเนาะอาจจะไม่ค่อยได้พากย์เพราะว่า เสียงไม่ค่อยดีแล้วก็ ลูกๆก็จะกวนนะครับ <laughs> ธรรมดาเล่นๆอยู่ลูกก็เรียก ภรรยาก็ใช้ไปซื้อแฟบประจำ พูดขึ้นมานี่ผมถีบเลยนะ ถีบคันสตาร์ทมอไซค์รีบไปซื้อเลย <laughs> นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมถ้างั้น ฝากไว้ที่ battle สวยๆของ ที่ผมเล่นนี่เลยแล้วกันเนาะ250 หน่วยเนาะสะใจมาก ชาร์จ ชาร์จ โอ้โหสะใจ การเด่น สุดๆลุย ชาร์จ สะใจนะครับ250หน่วยเต็มๆ ไป
Our foolish general has thrown his life away, and perhaps our chances of victory with it.
เรียบร้อยเอาทหารม้าชาร์จใส่หอก เหมือนฆ่า ตัวตายอ้าวถ้างั้นแค่นี้นะครับผมขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำคัญที่สุดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ